ท่านผู้ชมมาดูเรือเข้าสามแยกน้ำวนวัดพนัญเชิงกัน ห้าหัวเรือลากจูงนะ โอ้โห น้ำขึ้นเยอะท่านผู้ชมดูที่หลักแดง หลักแดงนะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือกันนะคะ ช่วงหน้าน้ำหลากเดินเรือด้วยความยากลำบาก โอ้มาเป็นหน้ากระดาน มาดูนะใครเอียงใครไหลใครเจอลูกปะทะน้ำของแม่น้ำเจ้าพระยา มาแล้วเรือโป๊ะ อืม ส่งสัญญาณกันแล้ว น้ำก็ไหลแรง เลี้ยวแล้วค่ะ โอ้โหโลลำนี้ อ่าฮะ เอ้ยน้ำเข้ากาบเรือ โอ้โห ลำ ลำซ้ายมือของกล้องก็ไหลลำฝั่งนู้นก็เจอลูกประทานน้ำท่านผู้ชมเอ้ย มาเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆชาวเรือได้นะคะ แยกกันดึงแยกกันดึง กระจายกันดึงให้เรือโป๊อยู่กลางแม่น้ำ กระหึ่มพื้นสะเทือน พื้นสะเทือนลั่นๆเลยท่านผู้ชมมาดูของจริงได้โอ้เรือโป๊ยังไม่เลี้ยวเต็มที่เท่าไหร่นะคะ โอ้โห ตามด้วยคลื่นโยก เหมือนเมาเรือเลย มาเจอของจริงได้ที่อยุธยานะคะกระหึ่มกระหึ่มเลื่อนลั่น รับรองท่านที่ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยมาที่อยุธยาจะยืนและใจเต้นตึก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 เหมือนตุ้ม <laughs> บรรทุกถ่านหินนะมาชมขบวนเรือชุดนี้ถ่านหินล้วนๆ โอ้โหดูเรือตรงท้ายนี่ดันติดดันติดเป็นเรือลำเดียวกันเลยท่านผู้ชม โอ้โหช่วยดันนะคะ ดันด้วยดึงด้วยดึงมาฝั่งวัดพนัญเชิงเพราะว่าช่วงเรือเลี้ยวมันจะเหวี่ยง โอ้โหด้านหน้าก็ยังกระหึ่มกระหึ่ม เอาเนาะขวัญกบท้องฟ้ากันไปเลย อืมอืมอืมเรือตกท้ายหน่อย ทั้งดึงทั้งดันนะผู้ชม โอ้ระทึก ดูควันขโมงขึ้นท้องฟ้า หัวเรือลากจูงนะคะหนึ่งเรือขนาบข้างหนึ่งเรือตรงท้ายดึงเรือโป๊ะสินค้าบรรทุกถ่านหินวิ่งทวนกระแส น้ำตั้งแต่เจ้าพระยาตอนนี้ก็เข้าถึงป่าสักแล้วนะเมื่อกี้ตอนต้นคลิปเนาะเข้าผ่าน สามแยกน้ำมนต์วัดพนัญเชิงมีโอ้โหเจอลูกปะทะน้ำนี่น้ำกระจายเลยน้ำเข้ากาบเรือ พี่กัปตันนี่ใจถึงมาก <laughs> ไม่ได้ขับแต่เรือเก่งนะคะตั้งใจกล้าด้วย ท่านผู้ชมมาชมของจริงได้ที่อยุธยานะคะนี่ก็เดือนกันยาแล้วกลางเดือนแล้วนะคะ กันยาตุลานะเหลือเวลาอีกเดือนครึ่งนะคะท่านผู้ชมมามา มาลุ้นระทึกด้วยกันกับตุ้มนะคะ โอ้ ถ่ายเรือมาก็หลายคลิปก็ไม่เคยเลยที่คลิปไหนจะไม่ตื่นเต้น <laughs> โอ้เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะผู้ชมกราบขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ฮึมก็ฮึมก็ฮึมไป ไปละค่ะ